มาตรวจเช็คไดครับผม ไฟไม่ชาร์จครับผม เดี๋ยวทำการตรวจเช็คดูครับผม ใช้ตัวประแจเบอร์แปดเปิดตรงนี้ สามจุด ครับหลังจากถอดฝาเสร็จแล้วครับผมก็ จะถอดชุดไดโอดก็จะมีน็อตยึดครับหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดน่าจะประมาณแปดตัวครับผม ใช้ ไขควงอันนี้ครับ ต้อง นี่ครับมันจะแน่นนิดนึงครับตัวใหม่ติดรถมาอย่างเงี้ยครับ ต้องใช้ไขควงที่หัวดีๆนะครับผมถอด ชุดฐาน ครับหลังจากถอดน็อตออกหมดแล้วครับผม ชุดฐานนี้ก็ดึงได้เลย แบบนี้ครับผม ตัวนี้ถ้ามันสึกมากก็เปลี่ยนเลยครับผมตัวนี้ยังพอใช้ได้อยู่ครับ ทีนี้ถึงขั้นตอนการถอด ชุดแผงไดโอดตัวนี้ครับ นี่ครับจะมีที่เขาเขาอาร์คไว้ครับตัวนี้หนึ่ง สอง สามจุดครับใช้หินเจียเจียอะไรก็ได้ครับผมนี่ครับ เจียออก เจียออกที่เขาเชื่อมไว้หรือเขาอาร์คไว้ครับตัวนี้ เจียออกแล้วก็ดึงตัวนี้ได้เลยครับผม ครับหลังจากที่ใช้เจียเจียแล้วครับหนึ่งจุดสองจุด สามจุดครับผม ก็ ถอดชุดนี้ขึ้นมาได้เลยครับผม เอาไขควงงัด ออกมาประมาณนี้เลยครับผม นี่ครับ ชุดนี้ครับผม เดี๋ยวเราทำการวัด ไดโอดตัวนี้ครับผม ลองดูว่ามันจะขาดหรือเปล่าครับ หรือมันจะช็อตอะไรหรือเปล่าครับ หนึ่งสอง สาม สามตัวครับเดี๋ยวใช้มิเตอร์เข็มหรือมิเตอร์ดิจิตอลก็ได้ครับผม เดี๋ยวทำการวัดดูครับผม เดี๋ยวเราจะมาตรวจเช็คไดโอดครับผมว่าตัวไหนเสียไม่เสียครับผม ใช้มิเตอร์เข็มก็ได้หรือมิเตอร์ดิจิตอลก็ได้ครับ ตัวนี้ อยู่ค่าอยู่ที่ห้า ศูนย์จุดห้าสาม ถ้ามันใช้ได้กับอีกด้านหนึ่งมันจะไม่ขึ้นนะผม เนี่ยอันนี้ใช้ได้ครับผม ศูนย์จุดห้าสาม ครับผม อีกตัวตัวนี้ ศูนย์จุดห้าสาม อันนี้ก็ยังใช้ได้ครับผม กลับด้านก็จะไม่ขึ้นครับ เหลืออีกตัวหนึ่งครับผม คิดว่าตัวนี้ครับช็อตครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านไป โอเค ตัวนี้ช็อตครับผม ของใหม่มาแล้วครับผม นี่ครับของยี่ห้อนี้ ราคาหลักร้อยครับผม พอดีเท่ากันครับผม เป๊ะตรงรุ่น โอเค เดี๋ยวเราจะทำการประกอบครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วครับผม ขั้นตอนต่อไปก็บักกีตัวนี้ครับผม บักกี สามจุด ที่เราเจียออกครับผม แล้วก็เหลือคัทเอาท์ตัวเนี้ย เดี๋ยวจะถอด ใช้ตัวเก่าครับ แกะออกจากนี้แล้วมา ใส่ฝั่งนี้ขึ้นครับผม โอเค เดี๋ยวทำการแกะครับ โอเค ตอนนี้ก็ถอดไอตัวคัทเอาท์มาใส่แล้วครับผม นี่ครับ ก็จะมีจุดตรงเนี้ยที่เราจะต้องบักกี ตัวนี้ครับผม ล็อกน็อตยึด หมดแล้วครับผม ตอนนี้เหลือใส่ตัวฐานครับผม ฐานผมจะใช้ไม้เสียบไว้ครับผม ดันไว้ไม่ให้มันดีด จะได้ใส่ง่ายๆครับผม ใส่เสร็จก็ดึงไม้นี้ออกเลยครับปึ๊บ โอเค แล้วก็ยึดน็อตสองตัวนี้ก็จบครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ผมบักกีเสร็จแล้วครับผม นี่ นี่ครับผม นี่ครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็ตรงนี้ครับผม เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวทำการประกอบฝาใส่ก็เสร็จครับผม โอเคครับ ส่งงานซ่อมไดชาร์จครับผม โอเคครับ ไฟนิ่งครับผม โอเคครับผม